ดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าผีเฮี้ยนโรงแรมหลอน เป็นภาพยนตร์สยองขวัญจากทางอินโดนีเซียนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ สามารถรับชมผ่านทาง Netflix ผีเฮี้ยนโรงแรมหลอน เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่แม่บ้านโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอก็เห็นว่าลูกค้านั้นเช็คเอาท์ไปหมดแล้ว และเธอก็ได้ยินเสียงร้องมาจากชั้นสามที่ถูกปิดตายเอาไว้ โดยไม่ทราบสาเหตุ เนื่องจากเธอเป็นพนักงานใหม่ เธอจึงขึ้นมาแล้วก็เปิดประตูเข้าไปด้านใน หลังจากนั้นเธอก็ไปยืนอยู่ตรงห้องที่ไม่มีหมายเลข และยังได้ยินเสียงร้องของผู้หญิงคนนั้นอยู่ เธอจึงเปิดประตูเข้าไปในห้อง แล้วก็ได้เจอกับผู้หญิงผมขาว ตัวซีดที่บอกกับเธอว่าสามวันเที่ยงคืน ซึ่งนั่นคือเรื่องราวที่เธอกำลังเล่าให้กับคาริน ลูกสาวของเธอได้ฟัง และเธอนั้นบอกว่าเกิดมาเธอไม่เคยพบเจอผู้หญิงผิวขาวขนาดนั้นมาก่อน และเธอก็พูดอะไรกับแม่บางอย่าง ไม่รู้ว่าคำว่าสามวันเที่ยงคืนมันหมายความว่ายังไง และพูดแบบนั้นกับเธอทำไม แต่ว่าหลังจากนั้นก็เกิดเรื่องราวแปลกๆขึ้นกับเธอ เพราะว่าแมวในบ้านก็ตาย คนข้างบ้านก็เสียชีวิต รวมถึงป้าโยโนที่อยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชก็เสียชีวิตที่นั่นอีกด้วย คารินจะบอกไปว่ามันคงเป็นเรื่องบังเอิญ เพราะว่าคุณป้าก็ป่วยทางจิตอยู่แล้ว นี่ก็ใกล้เที่ยงคืนแล้ว แม่ไปละหมาดเถอะ จะได้ไม่ทำให้ฟุ้งซ่าน หลังจากนั้นป้าแม่บ้านเธอจึงไปทำการละหมาด ซึ่งขณะนั้นเองผีผู้หญิงผมขาวนั่นก็ได้โผล่มาจากกระจก และเธอก็เดินทะลุกระจกออกมา โดยที่ป้าแม่บ้านนั้นก็รู้สึกได้ แต่พอหันหลังไปดูเธอกลับหายไป ซึ่งในตอนนั้นฝนกำลังจะตกแล้วก็มีฟ้าผ่า หลังจากเธอละหมาดเสร็จ เธอก็เห็นเงาผู้หญิงคนนั้น ทำให้เธอนั้นตกใจเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเธอพยายามมองไปรอบๆห้อง ก็ไม่พบเจอ เธอจึงไปเข้านอน จู่ๆผีผู้หญิงคนนั้นก็โผล่มา แล้วก็พุ่งเข้ามาหาเธอ เมื่อคารินได้ยินเสียงร้องของแม่ จึงเปิดประตูเข้ามา แต่กลับพบว่าแม่ของเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เรื่องราวตามมาสามวันต่อมา พี่น้องคู่หนึ่งที่คนน้องมีชื่อว่าเฟย์ คนพี่มีชื่อว่าไรน่า ทั้งสองคนได้นั่งรถกลับจากต่างเมือง เพื่อมายังโรงแรมของพ่อ ซึ่งก็คือโรงแรมในตอนต้นเรื่องนั่นเอง พวกเธอนั้นเป็นลูกสาวของเจ้าของโรงแรมที่เพิ่งเป็นมะเร็งเสียชีวิตไป และพวกเธอต้องเข้ามาบริหาร เพราะว่าไรน่าเรียนจบบริหารมา พวกเธอได้มาเจอกับตากับยาย ที่เป็นคนมาดูแลโรงแรมนี้แทนให้ ตากับยายได้พาทั้งสองคนไปยังห้องพัก ซึ่งห้องที่พวกเธอจะได้พักจะสามารถมองเห็นวิวของโรงแรมได้หมดเลย คุณยายนั้นดีใจเป็นอย่างมากที่หลานๆกลับมาอยู่ด้วย และไรน่าจะเข้ามาบริหารโรงแรมแห่งนี้ ซึ่งโรงแรมนี้จะเป็นอย่างเดียวที่พ่อของไรน่าได้ทิ้งเอาไว้ให้ และเธอก็เตือนหลานๆไปว่า แต่ว่าชั้นสามน่ะปิดปรับปรุง ห้ามขึ้นไปเด็ดขาด แต่หน้าตาของเธอเหมือนจะมีความลับอะไรบางอย่างซ่อนอยู่มากกว่านั้น หลังจากนั้นไรน่าก็ได้พาเฟย์ไปสมัครโรงเรียนใกล้ๆกับโรงแรม แต่ว่าคุณครูก็บอกว่าให้รอก่อน เพราะว่าตอนนี้ครูใหญ่กำลังมีแขกอยู่ ขณะที่พวกเธอทั้งสองคนนั่งรออยู่ทางด้านนอก ก็เห็นว่าคุณครูกำลังเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องของคาริน ที่เพิ่งเสียแม่ของเธอไป จากเหตุการณ์ที่คุณครูนั้นเล่า ก็ทำให้พี่น้องทั้งสองคนนี้หวาดกลัวเป็นอย่างมาก ขณะนั้นเองนักข่าวที่มีชื่อว่าอาโดที่เขามาตามสืบเรื่องนี้ เขาก็บังเอิญได้เจอกับไรน่า ซึ่งเขาเป็นแฟนเก่ากับไรน่านั่นเอง และเขาก็พยายามเข้ามาทักเธอ ถามว่าเธอมาแถวนี้พักอยู่ที่ไหน แต่ว่าไรน่าก็ไม่บอก อาโดจึงเข้าใจ เพราะว่าเราเลิกกันมานานแล้ว เขาจึงเตือนเธอไปว่าไปไหนมาไหนก็ให้ระวังหน่อยนะ ช่วงนี้น่ะมีข่าวไม่ค่อยดี เขาได้เล่าถึงการตายของแม่ของคาริน ว่ายังตามหาตัวคนร้ายไม่ได้ ซึ่งเธอนั้นเป็นพนักงานที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เขากำลังจะไปที่โรงแรมแห่งนั้นเพื่อสืบหาข้อมูล และก็ถามกับไรน่า จนได้เจอว่าโรงแรมแห่งนั้นเป็นโรงแรมของไรน่านั่นเอง เธอจึงพาเขากลับมาที่โรงแรมเพื่อมาคุยกับตายาย ซึ่งไรน่าก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ที่ตากับยายไม่ยอมเล่าให้ฟัง ว่าพนักงานคนนั้น คนที่เสียชีวิตเป็นพนักงานโรงแรมของเรา แต่ตากับยายก็บอกว่าไม่อยากให้กลัว อาโดจะบอกว่าเขาต้องหาข้อมูลเพิ่มเติม จึงจะขอพักที่โรงแรมนี้ไปก่อน หลังจากนั้นไรน่าก็เข้ามาในห้องแล้วก็คุยกับเฟย์ เฟย์ได้คุยเกี่ยวกับเรื่องของอาโดที่ไรน่านั้นเลิกกับเขา ไรน่าได้บอกไปว่าอาโดน่ะเขาโตมาในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้า ความหวังของเขามากที่สุดก็คืออยากมีครอบครัว อาโดตอนที่คบกับเธอเขาอยากมีลูกมาก แต่เธอมีให้เขาไม่ได้ เพราะโรคที่เธอนั้นเป็นอยู่ และเมื่ออาโดไปแต่งงาน ภรรยาของเขาก็เสียชีวิตหลังแต่งได้ไม่นานอีก ชีวิตของอาโดนั้นน่าสงสารมากๆ ซึ่งตัวของไรน่าเธอไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า เธอไม่ละหมาดเหมือนคนอื่น เพราะเธอคิดว่าเธอพยายามสวดในทุกๆวัน แต่ก็ไม่ทำให้ชีวิตของเธอนั้นดีขึ้นเลย พ่อของเธอก็มาเป็นมะเร็งเสียไปอีก เธอคิดว่าพระเจ้านั้นช่วยอะไรเธอไม่ได้ ขณะนั้นเธอก็ออกไปยืนที่นอกระเบียง แล้วก็เห็นว่าห้องที่ชั้นสามมันมีคนเปิดไฟ ไหนตากับยายบอกว่าห้ามขึ้นไป และไม่มีคนอยู่ เธอจึงเดินขึ้นไปดู และก็ได้ยินเสียงร้องมาจากชั้นสามนั่น เธอจึงเปิดประตูที่ถูกปิดตายเอาไว้ และงัดประตูเข้าไปที่ด้านใน หลังจากนั้น เธอก็เปิดเข้าไปในห้องที่ไม่มีหมายเลข จนได้เจอกับผู้หญิงผมขาว ซึ่งไรน่าก็คิดว่าเป็นคน เธอจึงเดินกลับลงมาด้วยความสงสัย ว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงอยู่บนห้องนั้น พร้อมกับพูดกับเธอว่าสามวันเที่ยงคืน เช้าวันต่อมาไรน่า ขณะที่เธอกำลังจะออกไปข้างนอก และจะไปส่งเฟย์ที่โรงเรียน เธอกลับพบว่ามีหมายเลขหนึ่งที่ถูกเขียนด้วยเลือดหรือลิปสติก มาเขียนอยู่ตรงกระจกรถของเธอ เธอตกใจเป็นอย่างมาก รีบเข้ามาหายาย และจะมาตามหาเฟย์ เธอมาถามยายว่า เธอได้ยินคำว่าสามวันเที่ยงคืน มันแปลว่าอะไรเหรอ ยายจึงถามว่าไปได้ยินมาจากไหน เธอจึงเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ห้องชั้นสามบอกเธอมา ยายตกใจเป็นอย่างมาก และถามว่าไรน่าเห็นผู้หญิงคนนั้นเหรอ ไรน่าบอกว่าเห็น ขณะนั้นเองเฟย์ก็มาบอกกับไรน่าว่าเธอนั้นเสร็จแล้ว เราไปโรงเรียนกันได้แล้ว แต่ว่าสีหน้าของยายยังคงทำหน้าตาหวาดกลัวอยู่ หลังจากนั้นคุณตาก็มาบอกกับยายว่า ตอนนี้มีตำรวจมาที่โรงแรมเต็มไปหมด และขอคุยกับพวกเราอีกด้วย ข่าวการตายของแม่บ้านแพร่สะพัดไปทั่ว ตอนนี้ลูกค้าก็พาทยอยเช็คเอาท์กันออกจากโรงแรมไปจนหมด ขณะที่ตำรวจมาสอบปากคำตากับยาย อาโดเขาก็มาหาข้อมูลถามกับตำรวจเพิ่มเติมไปด้วย เมื่อไรน่ากลับจะไปส่งเฟย์เธอก็ได้ยินว่ามีห้องเบอร์สิบสามโทรไปขอผ้าขนหนู เธอจึงเอาผ้าขนหนูขึ้นมาให้ ซึ่งเธอก็คิดว่าลูกค้าอยู่ในห้องน้ำ เธอจึงตะโกนบอกไปว่าเธอวางผ้าขนหนูเอาไว้บนเตียงนะ ซึ่งเธอก็เห็นประตูมาแง้มๆ แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไร ขณะที่เธอกำลังจะเดินออกไป เธอกลับได้ยินเสียงร้องไห้ คล้ายๆกับห้องชั้นสามที่เธอได้ยินเมื่อคืนก่อน หลังจากนั้นก็มีคนโทรเข้ามา เมื่อไรน่ารับสาย คนปลายสายก็บอกไปว่าเธอไม่ได้อยู่ในห้องน้ำ และเดาสิว่าเธออยู่ที่ไหน เธอนั้นโดนขังมานาน เธอขอสนุกบ้างได้ไหม ซึ่งก็ทำให้ไรน่าตกใจเป็นอย่างมาก แล้วก็รีบวางสาย และโทรไปที่ reception ถามว่าห้องนี้มีคนพักหรือเปล่า คำตอบก็ว่าห้องนี้เป็นห้องว่าง ไรน่ารู้สึกว่ามีใครบางคนเดินอยู่ที่ด้านหลังม่านที่ด้านนอก เธอจึงรีบวิ่งหนีออกไปจากห้องนี้ และก็ได้ยินเสียงตะโกนออกมาว่าจงลิ้มรสความเจ็บปวดของฉันก่อนที่แกจะตายไป ขณะที่ไรน่ากำลังหวาดกลัวอยู่นั้น อาโดก็เข้ามาถามเธอว่าเป็นอะไร เธอจึงบอกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในห้องนั้น แต่เมื่ออาโดเปิดประตูเข้าไป ทุกอย่างมันก็ปกติดี หลังจากนั้นพนักงานในโรงแรมก็มาขอลาออกกับตายาย และบอกว่าอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้ว อาโดกับไดนาจึงมาคุยกับตายายเรื่องผู้หญิงลึกลับในโรงแรมแห่งนี้ แต่ว่าทั้งสองคนก็ไม่ยอมพูด อาโดจึงบอกไปว่าเขารู้นะว่าทั้งสองคนน่ะไม่อยากพูดต่อหน้าตำรวจ แต่สามารถพูดกับเขาได้ ยายจึงเล่าให้ฟังว่าผู้หญิงที่ห้องที่ไม่มีหมายเลขบนชั้นสาม มันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อหกปีก่อน ตากับยายนั้นรู้ว่าพ่อของไรน่าได้รับสืบทอดโรงแรมแห่งนี้ แต่เธอก็ไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าพ่อของไรน่าเป็นลูกคนรวยหรือเอาโรงแรมนี้มาจากไหน แต่ในตอนที่เธอได้เข้ามาดูแลโรงแรมนี้แทนพ่อของไรน่า ช่วงนั้นคนงานก็ได้เจอกับอะไรแปลกๆ เขาได้ขึ้นมาที่ชั้นสาม เพราะได้ยินเสียงร้อง เมื่อเปิดประตูเข้ามาก็เจอกับผู้หญิงผมขาว และพูดกับเขาว่าสามวันเที่ยงคืน ตลอดระยะเวลาสามวัน ช่างคนนั้นก็มีอาการแปลกๆ เมื่อตากับยายกลับเข้ามาที่โรงแรม ก็พบว่าช่างคนนั้นยืนเอาหัวโขกกับกำแพงอยู่ หลังจากนั้นตากับยายก็เลยเอาหมอผีเข้ามาพยายามปราบวิญญาณผู้หญิงคนนั้น แต่เธอก็มีพลังมากๆ จึงไม่สามารถทำอะไรได้เลย ตากับยายจึงตัดสินใจเอากุญแจคล้องเอาไว้ ไม่ให้ใครนั้นขึ้นมาที่นี่อีก และตากับยายก็ไม่เคยบอกกับพ่อของไรน่าด้วยซ้ำ เรื่องราวแต่ไปที่เฟย์ขณะที่เธอนั้นมาเรียน และต้องมาเอาของให้กับคุณครูในห้องวิทยาศาสตร์ เธอรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังเรียกร้องหาเธออยู่ และจู่ๆหุ่นที่ถูกเอาผ้าคลุมเอาไว้กลับพยายามจะเข้ามาทำร้ายเธอ เฟย์ตกใจเป็นอย่างมาก วิ่งกรีดร้องมาทางด้านนอก จนทุกคนนั้นออกมาหาเฟย์ เมื่อครูเปิดเข้าไปในห้องก็กลับไม่พบอะไรเลย ไอหุ่นตัวนั้นมันก็ตั้งไว้ที่เดิม ไม่ได้ขยับไปไหน เมื่อไรน่าได้รู้เข้าจึงมารับเฟย์และถามว่าเกิดอะไรขึ้นเฟย์จึงเล่าให้ฟังว่าเธอได้ขึ้นไปที่ชั้นสามแล้วก็เปิดประตูเข้าไปในห้องนั้นพอได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้อยู่เธอเห็นว่าประตูมันถูกงัดและเมื่อเธอเข้าไปเธอได้ยินผู้หญิงคนนั้นพูดว่าสามวันเที่ยงคืนไรน่านั้นโทษตัวเองและบอกว่าเธอน่ะเป็นคนพังกุญแจนั้นเข้าไปเองจึงทำให้เฟย์ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยหลังจากนั้นทั้งสองคนก็เลยไปหาหมอผีคนที่เคยมาปราบแต่ก็ทำไม่สำเร็จเขาจึงบอกว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้เขาสื่อสารกับเธอไม่ได้เลยเพราะเขาไม่รู้จักชื่อของเธอทั้งสองคนต้องไปหามาว่าผีผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรเขาถึงจะสามารถสื่อสารได้ทั้งสองคนจึงกลับมาคุยกับตากับยายซึ่งตากับยายก็บอกคำเดิมว่าพวกเขาทั้งสองคนนั้นไม่รู้ว่ามีโรงแรมแห่งนี้มาก่อนขณะนั้นทนายความของพ่อก็ได้โทรมาหาไรน่าได้รู้ความจริงว่าก่อนหน้านี้โรงแรมได้ถูกโอนเป็นชื่อของใครบางคนที่ไม่ใช่ชื่อจานูวาพ่อของเธอแต่เป็นชื่อบาการ่าซึ่งเธอก็ไม่รู้มาก่อนว่าพ่อของเธอนั้นเปลี่ยนชื่อหรือใช้ชื่อบาการ่ามาก่อนหน้านี้เธอจึงพยายามไปหาข้อมูลจากนิยายที่พ่อของเธอนั้นชอบเขียนขณะที่เธอกำลังนั่งอ่านไฟที่ชั้นสามมันก็ติดขึ้นมาอีกครั้งเธอจึงรีบขึ้นไปที่ห้องนั้นหวังจะหาข้อมูลซึ่งขณะนั้นเองอาโดที่พยายามช่วยเธออยู่กลับพบว่าเธอหายไปเขาจึงตามมาที่ชั้นสามแล้วก็ห้ามเธอเข้าไปในห้องนั้นอีกซึ่งเฟย์ก็ตามมาด้วยไรน่าได้บอกว่าเธอต้องเข้าไปในห้องนั้นเพื่อจะเจอข้อมูลอะไรบางอย่างและเธอก็ห้ามอาโดเข้าไปกับเธอแต่เฟย์ก็ขอตามไปด้วยหลังจากนั้นสองพี่น้องก็เข้ามาในห้องนี้และไรน่าก็ได้เจอกับกระเบื้องแตกๆใต้เตียงเหมือนมีเศษอะไรบางอย่างถูกซ่อนไว้ในนั้นมันเป็นเศษกระดาษที่ถูกฉีกขาดขณะนั้นเองเธอก็พบว่าเฟย์ถูกวิญญาณผู้หญิงคนนั้นเข้าสิงแล้วก็จะเข้ามาทำร้ายเธออาโดที่ได้ยินเสียงจึงเข้ามาช่วยอีกแรงพวกเขาได้เจอกับผู้หญิงผมขาวแล้วก็พากันหนีออกไปเช้าวันต่อมาสองพี่น้องก็ได้เห็นลิปสติกเขียนบนกระจกวันเลขสองไรน่ากับอาโดจึงพยายามมาหาคำตอบและคิดว่าพ่อของไรน่าอาจจะรู้จักผู้หญิงคนนั้นมาก่อนตากับยายจึงช่วยพยายามเอาเศษกระดาษพวกนั้นรวบรวมปฏิปต่อจนได้เป็นบทความที่ผู้หญิงคนนั้นเขียนให้กับพ่อของไรน่าพูดถึงบ้านเกิดของเธอที่เป็นดินแดนดอกไม้สีขาวจากทางเหนือทั้งสองคนจึงพยายามตามหาและก็ได้เจอกับหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่มีดอกไม้สีขาวเต็มไปหมดพวกเขาทั้งสองคนต้องนั่งเรือเข้าไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นจนได้เจอกับผู้ใหญ่บ้านพวกเขาจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับผู้ใหญ่บ้านได้ฟังว่ามีเหตุการณ์ตายแปลกประหลาดเกิดขึ้นที่โรงแรมคาดว่าจะเป็นดวงวิญญาณของหญิงสาวผู้ใหญ่บ้านนั้นรู้จักกับผู้หญิงที่มีตัวซีดๆผมสีขาวไหม แต่เขาก็เดินหนีไปและก็ทำเหมือนไม่รู้เรื่องขณะนั้นเองเมียของผู้ใหญ่บ้านก็มาแอบฟังอยู่ด้วยคนขับเรือจึงบอกกับทั้งสองคนไปว่ามันดึกมากแล้วให้ทั้งสองคนนั้นพักที่นี่ก่อนก็ได้ออกเรือไปก็ลำบากทั้งสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกันจึงมีเวลาคุยกันไรน่าจึงได้บอกกับอาโดไปว่าเธอไม่เชื่อในพระเจ้าเธอนั้นสวดตลอดเวลาละหมาดตลอดทุกวันพ่อของเธอยังคงเป็นมะเร็งอยู่ชีวิตของเธอก็ไม่ได้ดีขึ้นอาโดจึงบอกไปว่านี่อาจจะเป็นบททดสอบของพระเจ้าก็เป็นได้ขณะนั้นทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันของผู้ใหญ่บ้านกับภรรยาว่าอย่าไปบอกเรื่องนี้กับพวกเขาเชียวนะและผู้ใหญ่บ้านก็เดินหนีออกจากบ้านไปไรน่ากับอาโดจึงแอบเข้ามาในบ้านของผู้ใหญ่บ้านและได้เจอกับรูปของผู้หญิงผมขาวคนนั้นอยู่ในบ้านหลังนี้ภรรยาของผู้ใหญ่บ้านจึงเข้ามาบอกว่าถ้าเกิดว่าอยากรู้เธอจะเล่าให้ฟังหลังจากนั้นเธอก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นลูกสาวของเธอเองที่มีชื่อว่าเมโนเอร์ด้วยความที่ว่าเธอมีผิวที่ขาวซีดจึงทำให้คนในหมู่บ้านนั้นชอบล้อเธอว่าเธอนั้นเป็นปีศาจพ่อกับแม่จึงให้เธออยู่แต่ในบ้านทำให้เธอนั้นชอบจินตนาการและเล่นอยู่คนเดียวหลังจากนั้นเธอก็หนีออกจากบ้านไปจนผู้ใหญ่บ้านกับภรรยาไม่อยากจะพูดถึงเธออีกวันต่อมาเฟย์ก็เห็นว่ามีลิปสติกมาเขียนตรงกระจกอีกครั้งเป็นหมายเลขสามวันนี้เป็นวันสุดท้ายไรน่ากับอาโดได้รีบกลับมาที่โรงแรมเพื่อบอกกับทุกคนว่าเธอรู้จักชื่อผู้หญิงคนนั้นแล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เอาหมอผีเข้ามาติดต่อกับวิญญาณหญิงสาวจนทำให้เขารู้อดีตของเธอเมื่อเธอนั้นหนีออกมาจากบ้านบังเอิญว่าพ่อของไรน่ามาเจอกับเธอเข้าจึงพาเธอเข้ามาอยู่ในโรงแรมแห่งนี้หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้รักกันแต่ว่าพ่อของไรน่าต้องเดินทางไปทำธุรกิจเขาจึงต้องจากเธอไปหญิงผมขาวรอแล้วรอเล่าพ่อของไรน่าก็ไม่กลับมาเธอได้เขียนจดหมายจนเธอนั้นฉีกทิ้งและเอาไปฝังไว้ตรงกระเบื้องที่มันแตกใต้เตียงนอนและเธอก็ตัดสินใจออกเดินทางตามหาพ่อของไรน่าและก็ได้พบว่าเขามีภรรยาใหม่และก็มีลูกด้วยกันเธอโกรธเป็นอย่างมากและกลับมาที่โรงแรมด้วยความแค้นอาฆาตเธอยอมจากโลกนี้ไปเพื่อจะได้เป็นดวงวิญญาณมาตามล้างแค้นทุกคนเมื่อหมอผีได้เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นเขาได้บอกไปว่าทุกคนล้วนแต่ใจร้ายกับเธอทั้งนั้นสิ่งที่จะหยุดดวงวิญญาณนี้ได้หยุดความแค้นของเธอคือต้องหาสิ่งที่ทำให้ดวงวิญญาณนั้นยกโทษให้กับพ่อของไรน่าและหาร่างของเธอให้เจอและจู่ๆวิญญาณหญิงสาวก็ได้กรีดร้องออกมาทำให้ไฟในโรงแรมนั้นมันแตกกระจายไปจนหมดหมอผีพยายามต้านเอาไว้แต่เขาก็ไม่สามารถสู้กับวิญญาณของหญิงสาวได้จนทำให้เขานั้นเสียชีวิตไปไรน่าจึงมาเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับตากับยายได้ฟังตากับยายจึงคิดว่าคิดว่าตั้งแต่แรกว่าโรงแรมแห่งนี้ถูกสาปเอาไว้ไรน่าไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนต้องมาชดใช้สิ่งที่พวกเขาไม่ได้ทำไว้ด้วยเธอจึงเล่าให้กับอาโดได้ฟังว่าตอนที่เธอนั้นคบกับเขาทำไมเธอถึงเลิกกับเขานั่นก็เป็นเพราะว่าเธอมีลูกให้กับเขาไม่ได้นั่นเองและเธอก็เดินหนีไป ขณะนั้นเองอาโดกับเฟย์ก็ได้เห็นว่าใต้เตียงนอนของเธอมีนิยายของพ่อที่ถูกเขียนเอาไว้อยู่และในกล่องนั่นก็มีแหวนวงหนึ่งเป็นแหวนแต่งงานพวกเขาจึงคิดว่านิยายนี้เป็นเรื่องราวที่พ่อของไรน่าได้เขียนถึงผู้หญิงคนนั้นเมื่อไรน่าได้อ่านเรื่องราวที่เขียนว่าวันหนึ่งพ่อของไรน่าตัดสินใจจะแต่งงานกับหญิงสาวผมขาวคนนั้นและเขาก็ไปซื้อแหวนแต่งงานระหว่างที่เขากำลังจะกลับมาที่โรงแรมเขากลับเดินไม่ระวังและถูกรถชนหลังจากนั้นเขาก็สูญเสียความทรงจำซึ่งก็มีเศรษฐีผัวเมียคู่หนึ่งที่ต้องการจะมีลูกอยู่แล้วจึงเอาพ่อของไรน่าไปเลี้ยงดูเป็นลูกแล้วก็ให้เขาได้แต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งนั่นก็คือแม่ของไรน่าจนมีไรน่ากับเฟย์นั่นเองแต่หลังจากนั้นเขาความทรงจำก็กลับคืนมาเขาจำได้ว่าเขาเคยรักกับผู้หญิงคนนั้นเขาจึงรีบกลับมาที่โรงแรมแต่กลับพบว่าเธอนั้นได้จากเขาไปแล้วเขาจึงเอาร่างของเธอไปไว้ที่อุโมงค์ห้องใต้ดินแล้วก็สลักเป็นรูปดอกไม้เอาไว้เขาได้เขียนนิยายเล่มนี้จนเสร็จที่โรงแรมแห่งนี้และเขาก็ตัดสินใจจากโรงแรมแห่งนี้ไปเมื่อไรน่าได้ดูเรื่องราวทั้งหมดเธอจึงคิดว่าต้องทำให้หญิงผมขาวนั้นรู้ว่าพ่อของเธอรักเธอมากแค่ไหนและไม่เคยทอดทิ้งเธอไปอย่างที่เธอคิดเธอต้องเอาแหวนวงนี้ไปให้กับร่างของหญิงสาวคนนั้นให้ได้ซึ่งอาโดก็คิดว่าถ้าเราหาร่างผู้หญิงคนนั้นจนเจอทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะอยู่ครบพวกเขาจึงได้ลงกันไปที่ใต้อุโมงค์เพื่อพยายามหาร่างของหญิงสาวโดยที่ณตอนนี้ตากับยายและเฟย์ก็มาช่วยกันละหมาดเพื่อสวดอวยพรให้กับทั้งคู่ได้ทำให้สำเร็จอาโดกับไรน่าได้ลงมาที่ใต้อุโมงค์พยายามขุดหาแต่ก็ยังไม่พบขณะนั้นเองอาโดวิญญาณหญิงสาวก็ได้มาเข้าร่างของเขาแล้วก็ตามไล่ล่าทำร้ายไรน่าเธอจึงพยายามหนีไปซ่อนตัวและเธอก็หลบมาในพื้นที่ที่อาโดนั้นตามเธอไม่เจอครั้งนี้เธอตัดสินใจละหมาดอีกครั้งและไม่รู้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือไม่ยายของเธอได้ขอให้เธอนั้นเชื่อในพระเจ้าอีกครั้งขณะนั้นเองอาโดก็ตามเธอมาจนเจอไรน่าได้หนีไปแล้วก็เจอกับผนังที่ถูกสลักเป็นรูปดอกไม้เอาไว้เธอจึงพยายามขุดจนเจอกับร่างของหญิงสาวคนนั้นขณะนั้นเองอาโดก็ตามมาจนเจอเธอและกำลังจะทำร้ายเธอแต่ว่าไรน่าก็สวมแหวนให้กับร่างของผู้หญิงคนนั้นได้ซึ่งมันก็ทันเวลาพอดีวิญญาณหญิงสาวผมขาวได้ปรากฏตัวขึ้นและเธอก็ยิ้มให้กับทั้งคู่แล้วร่างของเธอก็สลายหายไปเมื่อไรน่าได้กลับมาหาตากับยายทุกคนก็กอดกันกลมคิดว่าเรื่องนี้มันคงจะจบไปแล้วหลังจากนั้นก็มีรถพยาบาลรถตำรวจเข้ามาที่โรงแรมซึ่งไรน่าก็ต้องไปให้ปากคำกับทางตำรวจหลังจากเรื่องทุกอย่างสงบลงไรน่าก็คิดว่าโรงแรมของเธอน่ะอื้อฉาวไปใหญ่แล้วคงไม่มีใครกล้าเข้ามาพักที่นี่อีกอาโด เขาจึงบอกว่าตอนนี้มันอาจจะไม่เหมาะจะพูดเรื่องนี้ แต่ว่าตอนนี้เขาไม่มีใครแล้ว เขาอยากจะกลับมาคบกับเธออีกครั้ง แต่ว่าไรน่าก็บอกไปว่าเธอไม่สามารถมีลูกให้กับเขาได้นะ อาโดบอกว่าไม่เป็นไร สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าก็มี หรือไม่เราคอยอุ้มลูกของเฟย์ก็ได้ ไม่ต้องเป็นพ่อแม่ แต่เป็นน้าเป็นอาก็ได้ ซึ่งไรน่าก็ตอบตกลง ทั้งสองคนจึงเข้าไปกอดกัน อาโดยังคงพักอยู่ที่โรงแรมของไรน่าอยู่ เขาได้โทรคุยกับไรน่า บอกว่าเขาคุยกับเพื่อนของเขา ว่ากำลังหางานให้กับไรน่า และให้ไรน่านั้นไปสัมภาษณ์งาน และอย่าลืมบอกเฟย์กับตายายด้วยล่ะ ว่าเรากำลังจะแต่งงานกันแล้ว ขณะนั้นเอง อาโดก็ได้ยินเสียงร้องไห้ เหมือนที่พวกเขานั้นเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ เป็นเสียงร้องไห้ของวิญญาณหญิงสาว เมื่อเขาหันไปมองตรงกระจก เขากลับได้เห็นเธออีกครั้ง เธอกำลังนั่งร้องไห้อยู่ตรงกระจกนั่น และจู่ๆ เธอก็พุ่งออกมาจากกระจก และทำร้ายอาโดจนเสียชีวิตไป วิญญาณของเธอยังคงไม่ไปไหน และยังคงแค้นทุกคน เช้าวันต่อมาไรน่า เธอโทรหาอาโดแล้วก็ไม่รับสาย เธอจึงมาเคาะห้อง เมื่อเปิดประตูเข้าไป ก็พบว่าอาโดได้เสียชีวิตไปแล้ว หลังจากนั้นก็มีตำรวจเข้ามาที่โรงแรมนี้อีกครั้ง เฟย์กับไรน่าจึงมาคุยกัน ว่าทำไมวิญญาณหญิงสาวถึงไม่ยอมปลดปล่อย เฟย์จึงเดาว่า หรือว่าเราเป็นลูกของพ่อที่เคยทำให้เธอเจ็บช้ำ หรือว่าใครก็ตามที่เข้ามาในห้องนั้นก็จะไม่รอด บางทีวิญญาณหญิงสาวนั่นอาจจะหยุดก็ต่อเมื่อคนที่ทำไม่ดีกับเธอตายไปจนหมดแล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเธอไม่สามารถไปจากโลกนี้ได้ เพราะสิ่งที่เธอนั้นทำเอาไว้ ไรน่าจึงบอกไปว่าแล้วเฟย์รู้เรื่องนี้ได้ยังไง เมื่อเฟย์หันมาดวงตาของเธอนั้นกลับเป็นสีแดง เพราะตอนนั้นวิญญาณหญิงสาวได้เข้าร่างของเฟย์อยู่ เธอได้ขอบใจทั้งสองคนที่มาเป็นสื่อกลางทำให้เธอได้รู้เรื่องราวทั้งหมด หลังจากนั้นเธอก็ออกจากร่างของเฟย์ ไรน่าตัดสินใจปิดกิจการโรงแรมแห่งนี้ และจากโรงแรมแห่งนี้ไป ต่อมาไม่นาน ตำรวจสองนายที่ดูเรื่องโรงแรมแห่งนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาต้องการจะพิสูจน์และเข้ามาในโรงแรม พวกเขาก็ได้เจอกับวิญญาณหญิงสาวที่อยู่ในห้องชั้นสามเหมือนเดิม และเรื่องราวผีเฮี้ยนโรงแรมหลอนก็ได้จบลง ซึ่งในตอนจบนะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่า ในเมื่อเธอนั้นได้รู้ว่าพ่อของไรน่าเนี่ยไม่เคยทิ้งเธอไปไหน แถมยังจะขอเธอแต่งงานอีกด้วย เหมือนว่าเธอนั้นจะหมดห่วงและจากไปแล้วใช่ไหมครับ แต่อาโดก็กลับเป็นเหยื่อให้กับเธออีกครั้ง ซึ่งปกติเนี่ยคนที่เห็นเธอนะครับก็จะตายไปในสามวันใช่ไหมครับ แต่ว่าเธอนั้นเลือกที่จะไว้ชีวิตไรน่าแล้วก็เฟย์และขอบใจที่ทั้งคู่นั้นเป็นสื่อกลางทำให้เธอได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น แต่ว่าด้วยความที่ว่าเธอนั้นไม่สามารถไปจากที่นี่ได้ เพราะการตายของเธอในโรงแรมแห่งนี้ทำให้เธอยังคงวนเวียนสร้างเวรสร้างกรรมต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเธอคงไม่ได้ไปไหน แล้วก็ไม่ได้ผุดได้เกิด ใครที่เห็นเธอก็ยังคงต้องตายไปเหมือนเดิมนั่นเอง ทุกคนฟังเรื่องนี้แล้ว ชอบไม่ชอบอย่างไรลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ ถ้าใครนะครับผมชอบหนังผีสไตล์นี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้สปอยหนังผีสยองขวัญที่มีชื่อว่าไรเซีย เป็นหนังผีแนวของแขกจากต่างประเทศนะครับ ถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้รับฟัง เดี๋ยวผมจะขึ้นแนะนำเอาไว้ให้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป